บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ อ่า อยู่พระนครศรีอยุธยานะครับผม มาบ้านน้าชายนะครับมาธุระนะครับ เนี่ยยังเป็นทุ่งนานะครับผมอุดมสมบูรณ์นะครับ ตื่นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นกลางคืนมีเสียง มีเสียงนกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เป็นทุ่งนา เป็นนาข้าวเลยครับตอนนี้ ทางนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ หน้าแล้ง แต่ถ้าทางบ้านผมหน้าแล้งเนี่ยนี่ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งครับผม ไม่ค่อยมีน้ำ แต่ทางนี้ยังมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ถนนก็กว้าง